บทที่สิบสาม สัญญา ป้าจ๋า หญิงสาวในชุดเด็กหนุ่มกางเกงขาสั้นตัดผมเกรียนเรียกคนเลี้ยง อะไรนะคะคุณหนู นางเที่ยงขานหน้างอ ป้าฉิวฉันใช่ไหมจ๊ะ เธออซอถามเข้าไปนั่งกอดเอวคนเลี้ยงอย่างประจบ ฉิวสิคะทำไมจะไม่ฉิวล่ะ มันเรื่องอะไรเขาอนุญาตให้ไปแล้วตอนนั้นเราก็หากันไปเสียก็สิ้นเรื่องเกิดอยู่ขึ้นมาเสียอีกแม้หน้าหยิกให้ขาเขียวทีเดียวแหละเที่ยงต่อว่า โธ่ป้าก็ฉันอยากให้เรื่องนั้นมันกระจ่างสักทีนี่จ๊ะ เธอแก้ตัว อีฉันละไม่สนใจเลยทีเดียวสมบัติพัสถานอะไรนั้นน่ะหากคุณพ่อแบ่งไว้ให้มันจะไปไหนเสียอย่างไรอย่างไรมันก็ต้องได้วันยังค่ำความลับอ่ะมันไม่มีในโลกหรอกค่ะ นางคนเลี้ยงเถียง กว่าจะรู้ความจริงสมบัติก็ละลายไปหมดแล้วเพราะถ้าหากคุณพ่อยกให้เราเขาก็คงต้องให้รีบกินรีบใช้เสียให้หมดหมดเท่านั้นแหละ เด็กสาวออกตัว โธ่อีฉันก็กุ้มใจ กุ้มใจเรื่องอะไรกันป้า ถามตาแป๋วขนตาที่งอนช้อยเป็นปีก จะเรื่องอะไรล่ะคะก็เรื่องน้ำมันใกล้ไฟน้ำตาลใกล้มดนะสิ นางเที่ยงคอนให้อย่างแสนงอน เอาอีกแล้วป้าเที่ยงพูดอย่างนี้อีกแล้วหมิ่นประมาทฉันนะจ๊ะเธอตอบหน้าแดง เปล่าเลยไม่ได้หมิ่นเลยคุณหนูความอำอันเนี้ยมันมีแต่ครั้งโบราณกาลแล้วล่ะค่ะ ไม่ใช่อีฉันเพิ่งมาแต่งขึ้นหรอกค่ะ แต่มันจะ แต่มันจะเป็นน้ำกับน้ำมันหรือน้ำตาลกับมดได้ยังไงในเมื่อฉันเป็นเด็กชายสุทัศน์ อุ๊ยถึงจะเป็นเด็กชายก็เถิดค่ะวันหนึ่งความมันจะแตกออกและจะไปไหนพ้นคะ ป้าถ้าจะลืมไปละมังว่าเขาเกลียดฉันเหมือนอย่างอะไรดี หญิงสาวทวง ก็นั่นน่ะเจ้าน้อยยังไม่รู้จักคุณหนูนี่คะ นางเที่ยงเถียง ถึงจะรู้จักก็เถอะ ลงเขาปักใจอย่างนั้นแล้วเขาก็คงไม่เปลี่ยนใจไปหรอกทัดดาวว่า มีหลายต่อหลายคนที่เกลียดกันแทบตายตอนหลังรักกันจะเป็นบ้าเที่ยงเดา หืมไม่มีที่ไหนหรอกป้าจะมีก็แต่เรื่องประโลมโลกหญิงสาวค้าน อุ๊ยอย่าดูถูกเรื่องอ่านเล่นนะคะมันมีความจริงปนอยู่เหมือนกันนะคะ นางเที่ยงห้าม เรื่องอ่านเล่นบางเรื่องก็จริงละแต่ทว่ามีมากมายที่เขาแต่งให้พออ่านเพลิน จะเชื่อนักก็จะทำตามอย่างไม่ได้เพราะว่าทุกเรื่องเขาประดิษฐ์ประดอยเก่งไม่ได้เอาเรื่องจริงๆมาทั้งดุ้นทั้งท่อนจ้ะ ทัดดาวยังคงโต้คารมกันอยู่ คุณหนูคอยดูต่อไปก็แล้วกันค่ะเชื่อหัวนางเที่ยงเถอะ คอยดูกันก็ได้ หากเที่ยงชนะคุณหนูจะให้อะไรเป็นรางวัลล่ะคะ ฉันจะแต่งงานกับป้าเที่ยง ฉันจะจะแต่งงานป้าเที่ยงกับนายบางให้ อุ๊ยตาย เอาอะไรมาพูดค่ะ แหม น่าหยิกเหลือเกิน นางเที่ยงกล่าว พางมือหยิกปุบ ทัดดาวรีบหดขาหนี หัวเราะชอบใจ ถูกไหมล่ะ เธอถาม อย่าพูดค่ะ อย่า ทำไมล่ะจ๊ะ อีฉันตั้งใจไว้แล้วว่า ไม่เสร็จธุระคุณหนูแล้วก็เป็นชวดชมอีฉันเด็ดขาด งั้นเชียวเหรอ ขอบใจมากป้าเที่ยง ทัดดาวโผล่เข้ากอดเอวคนเลี้ยงด้วยความรัก เป็นเรื่องธรรมดาเหลือเกิน คุณหนูขา เรื่องของนายยังไม่เสร็จ จะหนีไปหาความสุขได้อย่างไรกันคะ อีฉันต้องช่วยคุณหนูให้สำเร็จเสียก่อน นางเที่ยงกอดคุณหนูของแกไว้แน่น ขอบใจป้าเที่ยงมาก ขอบใจเหลือเกิน เป็นบุญของฉันที่มีป้าเที่ยงเป็นพี่เลี้ยงนางนม อุ๊ยตาย คุณหนูขา เรื่องธรรมดานะคะ คุณหนูของเที่ยงเป็นคนน่ารัก น่าถนอม ใครๆ หากได้อยู่กับคุณหนู ก็ต้องทำเหมือนอย่างเที่ยงทำทั้งนั้นละค่ะ นางเที่ยงว่าพลางก้มลงจูบผมที่เคยสลวยดำ แต่บัดนี้เพื่อความปลอดภัยของเธอ นางจำใจต้องห้ำหั่นเสียหมดงาม ฉันขอบใจป้าเที่ยง อย่างไม่รู้จะหาอะไรมาเปรียบได้ทีเดียวละจ้ะ อย่างนี้จะไม่ให้ฉันไว้ใจเท่าๆกับคุณแม่ได้ยังไง ทัดดาวซบหน้ากับแขนที่เคยเหนื่อยยาก เลี้ยงตนมาแต่เล็กแต่น้อย เออ เราไปเสียจากที่นี่เถอะนะคะ คุณหนู เราไปกันสองคน เที่ยงจะไม่ให้คุณหนูอดอยากหรอกค่ะ นางเที่ยงกระซิบกระซาบกับผมนายสาว ป้าจะทำอะไรกิน ทัดดาวกระซิบถาม อีฉันจะขายของ ทำข้าวแกงขายกลางวัน กลางคืนขายขนม รายได้คงจะพอมีกินพอใช้กันสองคนค่ะ คนเลี้ยงผู้ซื่อสัตย์ออกความเห็น เดี๋ยวนี้ของขายยากจะตายป้าเที่ยง คิดน่ะได้ แต่ดีดลูกคิดรางแก้วเกินไป พอทำจริงๆ เข้าก็ไม่เหมือนกันนะจ๊ะ ทัดดาวเตือน อุ๊ย ทำของง่ายๆก็ได้กำไรถมเถไปค่ะ คุณหนูคงไม่ทราบนี่คะ เนี่ย ถ้าเราทำลาบเนื้อ ส้มตำอีสาน ทำหมี่โคราชขาย ลงทุนไม่มากหรอกค่ะ กำไรเท่าตัวทีเดียว แต่ขอให้รสมือดีๆเท่านั้น ขี้คลานจะขายได้มากมาย นางเที่ยงบอก เริ่มต้นเอาอย่างนี้ก่อนดีกว่า ป้าเที่ยงจะตั้งร้านที่ไหนจ๊ะ หญิงสาวถามง่ายๆอย่างฉลาด เอ่อ เอ่อ เที่ยงตอบไม่ถูก เห็นไหมล่ะ เราไม่มีสถานที่ สถานที่นี่ก็สำคัญ ทำเลดีๆ ถ้าเรามีร้านมีรวงพอจะคิดกันไปได้ รับหนังสือพิมพ์เข้ามาขายด้วย ขายอาหารพวกนี้ด้วย และทำของหวานดีๆไว้ขายด้วย คงพอไปได้ทีเดียวละจ้ะ เธอว่า นั่นสิคะ เอ เราจะไปอยู่ที่ไหนดีนะ เที่ยงคิดจนหัวปั่น ฉันว่าอยู่ที่นี่นะละจ้ะ ดีแล้ว อยู่ไปก่อน พอฉันมีเงิน ฉันจะเปิดร้านให้ป้าเที่ยงขายของพวกนี้ ให้นายบางเป็นลูกมือ ดีไหม ทัดดาวเริ่มเหเข้าหาจุดเดิม เที่ยงหัวเราะ แหม คุณหนูนี่ใจแข็งเหลือเกินนะคะ โธ่ ใจอ่อนเราก็ไม่พบความสำเร็จนะสิจ๊ะ นะป้านะ อยู่กันอย่างนี้ไปพลางก่อน คงไม่มีปัญหาอะไรหรอกจ้ะ เพราะเราระวังตัวของเราทุกฝีก้าว เธอตอบคนเลี้ยงตรงๆ เฮ้อ ตกลงเที่ยงต้องแพ้คุณหนูตามเดิม คุณหนูคะ เอาละ เที่ยงจะยอมอยู่ต่อไปตามคำของคุณหนู แต่คุณหนูต้องสัญญากับเที่ยงก่อนนะคะ เที่ยงต้องขอสัญญาเมื่อเห็นทีท่าว่าจะแพ้แน่แล้ว ไหนๆก็จะแพ้ขอให้มีเงื่อนไขไว้ก่อน ได้ ป้า ป้าจะให้ฉันสัญญาว่าไงล่ะ บอกมาเถอะจ้ะ ฉันยอมรับสัญญา ต้องสัญญาจริงๆนะคะ จะเล่นๆไม่ได้นะคะ หญิงกลางคนคาดคัน จริงสินาหญิงสาวรับรองเต็มที่ คุณหนูต้องสัญญาว่าเมื่อไรเจ้าน้อยผิดสังเกตหรือสงสัยว่าคุณหนูจะเป็นผู้หญิงแล้วก็คุณหนูต้องหนีนะคะ หนีไปไหนล่ะ เธอถาม ก็หนีมาหาเที่ยงนะสิคะ โธ่ถามได้ นางเที่ยงบ่น ที่สวนเมืองนนท์ที่เจ้าน้อยเขาซื้อไว้น่ะเหรอจ๊ะ ค่ะ ใช่แล้ว คุณหนูต้องหนีไปหาเที่ยง แล้วเราจะได้หนีกันต่อไปอีกนะ สัญญาได้ไหมคะ สัญญาได้สิป้า ฉันเองก็ตั้งใจอยู่แล้วว่า วันไหนเขารู้ว่าฉันเป็นผู้หญิง ฉันจะหนีไปจากเขาวันนั้นแหละ เรื่องแค่นี้ โธ่ไม่ต้องสัญญาสักนิดฉันก็ปฏิบัติอยู่แล้ว ตกลงนะคะ เที่ยงจะได้สบายใจ ตกลงจ้ะ เชื่อฉันเถอะ ฉันสัญญา วันไหนเจ้าน้อยเขารู้ว่าฉันไม่ใช่ผู้ชาย ฉันจะหนีมาหาป้าวันนั้นทันที แน่นอนที่สุด ทัดดาวรับรองเสียงหนักแน่น และแล้วก็เป็นการตกลงเซ็นสัญญาด้วยปากกัน ครู่ใหญ่ๆเท่านั้น พอแม่เที่ยงเผลอหน่อยเดียว ทัดดาวก็ไปป่ออยู่ในน้ำ ป้าจ๋า เธอตะโกนเรียกอย่างร่าเริง ขา นั่นคุณหนูทำอะไรคะ ว้าย ดูทำเข้า เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวได้ความแตกหรอก นี่เจ้าน้อยไปไหนคะ ถึงได้ลงไปแช่น้ำอยู่ได้น่ะ นางเที่ยงตกใจอกสั่น เจ้าไปเมืองนนท์จะป้า กว่าจะกลับก็เย็น เจ้าบอก ทัดดาวตอบ ไปทำไมคะ ไปเยี่ยมพวกบ้านบุษยานั่นแหละจ้า พ่อบางไปด้วยกันสิคะนั่น จ้ะ เขาเอาพ่อบางไปด้วย จะเอาฉันไปด้วยจ้ะ แต่ฉันบอกปวดท้อง แล้วบอกว่าวันเนี้ยอย่าเพิ่งเอาไปเลย ดีไม่ดีเขาสงสัยฉัน ก็เกิดจะไม่ให้เข้าบ้านเสียอีกล่ะ แย่ทีเดียว เขาเลยยอมไปกับนายบาง เธอเล่า อ้อ เลยได้โอกาสลงไปแช่น้ำ โธ่ ฉันอยากว่ายน้ำมานานแล้ว ไม่มีโอกาสสักที เพิ่งเหมาะวันนี้เอง แหม เย็นใจดีจริง ป้าจ๋า เธอกล่าว พลางว่ายน้ำไปมา ดำผุดดำว่ายอย่างเพลิดเพลิน นักว่ายน้ำนี่คะ เห็นน้ำก็อดใจไม่ไหวนะสิ อีฉันยังนึกชมคุณหนูอยู่เลยว่าเก่งจริงๆ ไม่ลงไปเล่นน้ำบ้าง อยู่บ้านลงไปเล่นน้ำในบ่อทุกวัน คนเลี้ยงเลยพลอยนั่งคุยเสียด้วย ทัดดาวหัวเราะ วันนี้เลยเป็นปลาได้น้ำ แต่ไม่ค่อยสนุกหรอกป้า กางเกงหนากับเสื้อยืด เธอว่า ก็จะทำยังไงได้ล่ะคะ อยากมาอยู่อย่างนี้นี่ เที่ยงเริ่มตำหนิ โธ่ ป้าเริ่มจะสวดคาถาอีกแล้ว สวดเก่งๆ เดี๋ยวจะต้องเข้าวัดเข้าวานะจ๊ะ เข้าเสียทีก็ดีค่ะ เบื่อรำคาญคุณหนู เที่ยงประชด หืม จะไปบวช ไม่กลัวใครเขาร้องไห้หรอ ป้าเที่ยง หญิงสาวยั่ว อุ๊ย ไม่กลัวหรอกค่ะ เที่ยงอาย เกรงจะพูดแต่ปากหรอกจ้ะ หญิงสาวล้อ จริงๆค่ะ ไม่พูดแต่ปากหรอก โธ่ เที่ยงน่ะ ไม่ชอบนักหรอกค่ะ เรื่องมีครอบมีครัว เพราะเป็นภาระไปเปล่าๆ เที่ยงตอบ พยายามวางหน้าเฉย โธ่ พูดอย่างนี้พ่อบางได้ยิน เขาก็ร้องไห้แย่สิจ๊ะ ทัดดาวยั่วต่อ ช่างเขาไปคะ คุณหนู ป้าเที่ยงรักเขาไม่ใช่เหรอจ๊ะ เธอถามอย่างแปลกใจ รักค่ะ แต่ไม่ใช่หลง แต่ในบางเขาหลงป้านะ ทัดดาวกระเซา ก็เป็นเช่นนั้นแหละค่ะ คุณหนู ผู้ชายน่ะ เวลายังไม่ได้เราเป็นกรรมสิทธิ์ ก็หลงจีจ๋านะคะ พอได้สมใจแล้วก็เริ่มละเลยค่ะ เที่ยงว่า ป้าเนี่ยเก่ง รู้โลก รู้จักโลกมาก ทัดดาวว่ายน้ำมาเกาะเรือคุย อีฉันก็ไม่เก่งอะไรนักหรอกค่ะ นอกจากว่าจะช่างสังเกตอยู่หน่อยเท่านั้น เที่ยงถ่อมตัว นี่ฉันอ่อนโลกจังนะ ไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้อะไรทั้งนั้น ตีเธอตีกรรเชียงใหม่ ก็คุณหนูอ่ะ อายุยังน้อยนี่คะ อีกหน่อยก็ทราบเองแหละค่ะ ว่าแต่ เออ แช่น้ำอยู่นานแล้ว ขึ้นมาเสียทีเถอะค่ะ เดี๋ยวตะคริวจับ เที่ยงเตือน จ้ะจ้ะ ฉันกำลังจะขึ้นอยู่เดี๋ยวนี้แหละ มีเรื่องจะพูดให้ป้าฟังอีกมากมาย เหรอคะ งั้นก็ขึ้นเร็วๆเข้าสิคะ เที่ยงอ่ะ จะเตรียมเครื่องผัดผ้าไว้ให้ค่ะ ขอบใจจ้ะป้า ทัดดาวตอบ เต็มตื้นในน้ำใจคนเลี้ยงยิ่งหนัก เธอรีบปีนป่ายขึ้นมาบนเรือ แล้วเปลี่ยนเสื้อผ้าอย่างรวดเร็ว เรื่องอะไรคะ คุณหนู ที่จะเล่าให้เที่ยงฟังน่ะ เที่ยงชักสนใจ เออ เรื่องบ้านบุษยานั่นแหละจ้ะ ทำไมคะ เราจะไม่ต้องไปใช่ไหม เที่ยงเดาเอาประโยชน์ส่วนตน ไม่ใช่ ฉันจะต้องไปแน่ๆ แต่ทว่ามันมีเรื่องปลีกย่อยอีกมากมาย อะไรคะ คุณหนูเล่าไปสิคะ เที่ยงสัก คืออย่างนี้จ้ะ ที่บ้านบุษยามีคนมากมายทีเดียว โอ้โห มีคนมากๆอย่างนั้น คุณหนูจะเข้าไปอยู่บ้าน มันก็เท่ากับอยู่ในกลุ่มเสือทีเดียวนะคะ โธ่ ล้มความตั้งใจเสียไม่ดีเหรอคะ เที่ยงเกิดกลัวขึ้นมาอีก ไม่ดีหรอกจ้ะ มันอันตรายเหลือเกิน บ้านนั้นเขาทั้งผู้หญิงผู้ชาย อันตรายรอบด้าน เที่ยงบ่น เรื่องมันต้องผจญภัย อย่าไปกลัวมันเลย เราเป็นชาย ชาติเชื้อนี่นา ถึงปะเสือก็ต้องดู ก็ต้องสู้ดูสักหน ทัดดาวท่องกลอน ค่ะ คนเก่ง เก่งเหลือเกิน เที่ยงประชดให้ โธ่ป้าเที่ยง เราเป็นลูกกำพร้า ไม่เก่ง จะเอาตัวรอดหรือ เธอว่า ความจริงถ้าไม่เสี่ยงก็รอดตลอดเวลา คนเลี้ยงคาน ฮึ แล้วฉันก็เลยไม่มีการใช้นามสกุลพ่อบ้างสินะ ไม่ได้หรอก ไม่ได้แน่ๆ เป็นตายยังไง ฉันก็ต้องขอใช้นามสกุลของพ่อฉันให้ได้ หญิงสาวไม่ยอม คุณหนูก็ใช้ไปสิ ใครเขาจะมาว่า เราอ่ะ เป็นลูกแท้ๆของท่าน ก็ใช้ได้ ไม่จำเป็นต้องเข้าไปถึงในถ้ำเสือ เที่ยงบ่น ก็ฉันลูกสิงลูกเสือไม่กลัวสินะ เธอค้าน ไม่ยอมแพ้ แหม คุณหนูคะ ถ้าคุณหนูเป็นลูกเป็นหลานแล้วก็ อีฉันหยิกขาเขียวเชียวละ ดื้อแสนดื้อ เที่ยงฉิว เดี๋ยวแทรกหน่อยนิดนึงนะ ก็ฉิวนี่มันคืออะไรนะ ฉิวเหมือนฉิวเฉียดนะ แต่ถ้าเป็น แต่ถ้าเป็นภาษาอีสานเนี่ย มันจะเขาจะเรียกว่าขิวเนาะ ขิวนี่ คืออาการแบบเหมือนมีกลิ่นฉุนอย่างเงี้ย เหมือนมีกลิ่นฉุน เหมือนไม่ชอบขี้หน้า แต่พอ อ่า ขิวนี่ ถ้า ถ้า ถ้าเป็นอาการแบบว่า ถ้าเป็นคำกริยานี่เนาะ ขิวของภาษาอีสานนี่มันจะแบบ เหมือนเราเหม็นกลิ่น เหม็นกลิ่นที่เป็น กลิ่นเผายางอย่างเงี้ย เขาจะเรียกว่าขิวหรือว่าเหม็นนะเนาะ แต่ว่าอันนี้ฉิวนี่ ฉันก็ไม่ฉลาด เดี๋ยวใครรู้ก็ เอ่อ ใต้คอมเมนต์หน่อยนะ เพราะว่า ฉิวเนี่ย ในเท่าที่อ่านดูในเนี้ยนี่คือเหมือนกับว่าไม่ค่อยชอบอย่างเงี้ย ก็เพิ่งเคยเห็นในนิยายเรื่องแรกนี่แต่ตั้งแต่อ่านมาเนี่ยเนาะ คำว่าฉิวนี่ <laughs> ฉันเอาต่อจ้ะ ฉันดื้อเพราะความกล้าหาญ คนขี้ขลาดเขาไม่กล้าทำอย่างฉันหรอก จริงไหมจ๊ะ แต่นั่นแหละ ฉันเป็นผู้ชายนี่ ฉันต้องทำอย่างนี้ ทัดดาวว่าเขาให้ ผู้ชายปลอมๆ เที่ยงคอนให้อย่างหมั่นไส้สุดจะทนทาน ป้ารู้นี่ ก็ว่าได้ คนอื่นเขาไม่รู้นี่นา เห็นไหม วันก่อนที่ฉันว่าจะไม่อยู่ละ เขายังว่าเลยว่า แหย่ ไม่อดทน โลเล สารพัด หญิงสาวอ้างเหตุผล ทำหูทวนลมเสียก็หมดเรื่อง เที่ยงแน่ มันจะไม่หมดสิจ๊ะ ฉันเป็นโรคใครสบประมาทไม่ได้เสียด้วย อ้าว อ้าว ป้าคอนฉันใหญ่ ฉันพูดไม่ถูกเหรอจ๊ะ หญิงสาวตอบ ถูกค่ะ ถูกมาก ถูกที่สุด แหม รู้เงี้ย เที่ยงไม่แนะทางให้มาหรอก คนเก่ง ปล่อยให้สู้อยู่เหตุการณ์กับเจ้าพัฒนาสักพักล่ะ ทีดีทีเดียว โธ่ ป้าจ๋า ป้าจะใจร้ายเพียงนั้นเชียวหรือจ๊ะ เด็กสาวกระเถิบเข้าไปจับมือมากอด ก็คุณหนูอยากดื้อ เที่ยงอดใจอ่อนไม่ได้ ก็เพราะออดอ้อนของคุณหนูนี่แหละ ป้าเลี้ยงมาแต่เล็กๆ ป้าควรจะรู้ใจฉันดีนะจ๊ะ ค่ะ ตั้งแต่เล็กๆมาแล้ว บทจะเอาอะไรไม่ได้ดั่งใจ ก็ลงนอนดิ้นปัดๆกับพื้นถนนทีเดียวค่ะ แต่ฉันรักป้าเที่ยงมากนะจ๊ะ ป้าจ๋า ป้าไม่รักทัดดาวเหรอ เธอออสอ รักสิคะ โถ ไม่รักแล้วจะมาทนลำบากกับคุณหนูทำไมคะ เที่ยงน่ะ รักคุณหนูกว่าใครทั้งนั้น ที่เตือนไม่ให้คุณหนูไปกับเจ้า ก็เพราะรักมาก ไม่อยากแลเห็นของที่ตัวรัก ตัวเทิดทูน ไปโดนคนขยี้ใต้ฝ่าเท้าใครนะคะ เที่ยงให้เหตุผล ขอบใจมากจ้ะป้า แต่ถ้าหากป้าทราบว่า ถ้าฉันไม่รู้เรื่องพินัยกรรมนี้แล้ว ฉันต้องตรอมใจตาย ฉันจะไม่มีความสุขเลย เหมือนมีตราบาปอยู่ในใจจนตาย ป้าคงยอม แหม คุณหนู คุณหนูน่ะ ช่างพูดเหลือเกิน เล่นเอาเที่ยงต้องยอมแพ้ เอาเถอะค่ะ คุณหนูอ่ะ จะมีความสุขได้เพราะอย่างนี้ก็ตามใจ เออ เมื่อกี้ยังเล่าค้างอยู่นะคะว่า คนบ้านบุษยาน่ะ มากมาย ก็ป้ามาชักชวนให้เลิกล้มความตั้งใจนี่จ้ะ ก็ต้องพูดจาหวานล้อมกันก่อนนะสิ คนในบ้านนั้นน่ะ มีหลายคนจ้ะ มีแม่เลี้ยงฉัน แม่ของแม่เลี้ยง น้องสาวน้องชายของแม่เลี้ยง แล้วก็ลูกเขา เสือทั้งนั้น นั่นแหละจ้ะ ดูๆก็ไม่น่าจะสำคัญเท่าไหร่ คุณรู้จักใครคะนี่ นางเที่ยงถาม เจ้าน่ะสิ เรียกฉันไปเล่าให้ฟัง อ๋อ ทำไมเธอถึงทราบ เที่ยงสัก เขาเคยอยู่บ้านนั้น ตอนเขากลับมาจากเมืองนอก อยู่หลายเดือนทีเดียวจ้ะ เขารู้จักคุณพ่อคุณหนูไหมคะ ไม่รู้สิ ยังไม่ได้ถาม แม่เลี้ยงของคุณหนู นิสัยดีไหมคะ ถามเจ้าหรือเปล่า เที่ยงถามซอกแซก เจ้าเล่าเองจะว่าแม่เลี้ยงของฉันน่ากลัว แม่ของเขาอีกคนยิ่งร้ายเข้าไปใหญ่ ตายละ เวรกรรม น่ากลัวเหลือเกิน ฉันไม่กลัวหรอก เราไปในนามคนเจ้าของ แล้วก็เป็นเด็กผู้ชายด้วย เขาคงไม่กล้านี่จะป้า น้องสาวของคุณนายน่ะ น่ากลัวจะมีอะไรกับเจ้าก็ได้นะ เป็นคนสวยซะด้วย แหม ดี เจ้าประคุณ ขอให้เป็นคู่รักของเจ้าเถอะ เที่ยงยกมือไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทำไมป้า ทำไมถึงอยากให้เขาเป็นอะไรกันกับเจ้าล่ะ ก็จะได้หมดห่วงไปที ก็เผื่อนิสัยของเขาไม่ดีเลยจ๊ะ ไม่เป็นไรค่ะ อย่ามายุ่งเกี่ยวกับคุณหนูก็แล้วกัน เที่ยงอ่ะ ไม่ยุติเที่ยงไม่ยุติธรรม ทำไมเจ้าน้อยก็ดูเป็นคนดีอยู่นะป้าเที่ยง ทัดดาวเกิดซักถามขึ้นมาบ้าง เอาแล้วไหมล่ะ เอาแล้วทีเดียวล่ะ เที่ยงชักจะเป็นห่วงมากขึ้น อะไรกันป้า เอาแล้วไหมล่ะ อะไรล่ะ ทัดดาวเบิกตาโต จะมีอะไรก็ชอบนิสัยเขาเข้าแล้วไงคะ เที่ยงยันตรงๆ ฮึ อะไรก็ไม่รู้ ป้าละก็ ฉันออกความเห็นเฉยๆ ไม่มีอะไรเลยนี่นา ทัดดาวว่า ก็เถียงแทนนี่ค่ะ เขาก็ว่าออกรับแทน นางคนเลี้ยงตอบ โธ่ ป้าก็อย่าสงสัยเลย ฉันพูดเล่นต่างหากแล้ว โธ่ คนเกลียดกันอย่างกับอะไรดี เขาเกลียดเรา เราก็เกลียดเขานี่นา ทัดดาวพูดไม่เต็มปากนัก ขอให้เกลียดจริงๆเถอะค่ะทูลหัว ไว้ใจเถอะนาป้าเที่ยง หนึ่ง วันหนึ่งวันไหน เขารู้ว่าฉันเป็นผู้หญิง วันนั้นฉันจะหนีให้สุดกู่ ฉันจะพยาบาทไว้จนถึงที่สุด สาม ถ้าเขาช่วยเหลือฉันสำเร็จแล้ว ฉันถึงจะยกพยาบาทให้ ทัดดาวประกาศ สี่ ถ้าเขาขอโทษก็หายโกรธ เที่ยงขัดคอ เขาเหรอ คงจะโกรธยิ่งขึ้นอีก เพราะว่าโดนลวงยิ่งกว่าพ่อแม่ ยิ่งกว่าพ่อของเขาโดนต้ม เชื่อเถอะ ฉันรู้นิสัยดีนาป้า ทัดดาวแก้ อีฉันเห็นคุณหนูรู้เสียไปหมดทุกอย่าง เที่ยงทำตาประหลับประเหลือก โธ่ ป้าก็ฟังต่อไป น้องสาวของคุณนายน่ะ เขาคงรักเจ้าน้อยแน่ๆแล้ว คงจะหนีกันไปไม่พ้นหรอก หากเข้าไปอยู่ในบ้านนี้นานๆ เว้นไว้แต่ว่า เจ้าหนูจะไปขวางคอเขาเข้า นางเที่ยงพูดทะลุขึ้นมากลางปล้อง เอ๊ะ ป้า ทำไมพูดอย่างนั้น ทัดดาวฟังผิดหู หน้าชักแดง จริงๆนี่คะ คอยดูไปก็แล้วกัน เที่ยงตอบเนิบๆ เป็นไปไม่ได้ หญิงสาวร้อง โลกเราอนิจจังไม่เที่ยงค่ะ อ๋อ ดีละจ้ะ ป้าจ๋า ฉันจะแสดงให้ป้ารู้ว่าเรื่องอย่างนั้นน่ะ จะเป็นไปไม่ได้เป็นอันขาด ทัดดาวปฏิญาณ เที่ยงจะคอยดูค่ะ แน่นอน ฉันจะไม่ให้ป้าชนะเป็นเด็ดขาด หน้าของหญิงสาวเคร่งเครียด อีฉันจะคอยดูว่าคุณหนูหรืออีฉันจะชนะ แต่อีฉันว่ากฎธรรมดาโลกจะชนะเสมอ ไม่ว่าเด็กสาวเฒ่าชรา เที่ยงตอบด้วยความเจนโลก นั่นน่ะ เป็นกฎธรรมดาของโลกด้วยเหรอจ๊ะ ค่ะ ธรรมโลกนี่หลายนัก มีตัวอย่างมันนักต่อนนัก มีตัวอย่างด้วยเหรอจ๊ะ มีค่ะ ไว้วันหลังอ่ะ อีฉันจะเล่าให้คุณหนูฟัง เรื่องมันยาว วันนี้คุณหนูเล่าเรื่องบ้านบุษยาต่อเถอะค่ะ อย่าลืมนะ ป้าต้องเล่าแน่ๆนะ ค่ะ อีฉันไม่ลืมหรอกค่ะ ถ้าลืมคุณหนูก็เตือนก็แล้วกัน นางเที่ยงสัญญา จบบทที่สิบสาม